มาถึงแล้วครับผมโอ้โห
สวัสดีครับโอ้โหนี่ผมเพิ่งมาจากลพบุรีเลยเนี่ยแฟนคลับเลยละโอ้โห
ครับ ครับ
FC
ครับผมเชิญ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 
นี่พี่นงสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมเชิญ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  เอาหนักๆเลยคุณแม่ว่าท่าน
นี่เนื้อ
โอ
แม่น้คำแม่นใบก็ต้องสดคือเก่าจ้ะ
เนื้อยังไงคุณแม่นี่
อันนี้เนื้อช่อนเนื้อ
ว่า
แหลม
เนื้อแหลม
จ้า
เฮาเฮ็ดกับข้าวต้องสดเสมอเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
จัดไปเลยคุณแม่ครับผักมาเลยครับผม
โอ้โหเดี๋ยว
ครับผมน้ำจิ้มครับอันนี้ขมตายว่ากันเด้อ
ครับสู้
เอาตามจังท่านเด้อเพราะว่า
โอ้เป็นตาแซ่บ แซ่บหลายเด้
เอาลองทิมมึงก็ได้ตัว
โอ้
ลองแตะดูหน่อย
โอ้โห
ลองแตะดู
แซ่บ
เป็นยังไงเป็นยังไงแล้ว
ถูกใจหลายๆ
หนูกินได้ไหม น่าจะได้นะ
โอ้โหชอบจัดเดี๋ยวรู้ได้ไม่ได้เดี๋ยวดู
เข้า ถ้ำเสือต้องนี่นะ
ครับเดี๋ยวดูตอนจบ นะเดี๋ยวดูตอนจบว่าจะเหลืออะไรบ้าง
โอเคโอเคโอเคโอ้โห
นี่เนื้องามๆงัวน้อยกระต้มจ้า
เนื้อน้อยกต้ม
จ้า
เอาต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองนี่เนาะ
จ้า
จัดหนักเล่นปะโอ้โหเอา
จ้า งัวน้อยกระต้มลูกเต๋า
ลูกเต๋า เพิ่นว่าขมเผ็ดกับบ่ย่านว่าเพิ่นว่า
บ่
เจอสายโหดแล้ว นั่นจัดไปเลยมันบ่
<laughs>
หนักๆเนาะ
จ้า
โอ้โห มีครบไปเลยคุณแม่
จ้างัวน้อยกระต้มมีครบ
ว้าว
ทั้งเนื้อเสือทั้งตับทั้ง เนื้อช่อนจ้ะ 30 กีบครบจ้ะ
อ่ะ ครบเล่นบ่
จ้ะ
นั่นหั่นเรียบร้อยแล้วปรุงตัวคุณแม่เป็นบ่
เตรียมจ้างัวน้อยกระต้มต้องจัดจ้า
เออ แบบไหนมันถึงจะเกือกต้มคุณแม่ข้าวคั่วหลายๆนั่นแหละ
โอ้ จ้า อันนี้เพียจ้ะ
เกลือต้มแล้วบ่ต้องห่วงครับผม
เพียต้มเรียบร้อยจ้ะอันนี้ดีจ้ะ
ผมอำลำ เกลือจักหน่อยครับผม
เกลือจักน้อยจ้ะ
น้ำปลานิดนึง
จ้า
เอาละครับผม ติดผงนัวหน่อยนึง
จ้า
เอาละที่เกลือกต้มหรือบ่เกลือกต้มงานนี่แหละครับผม
จ้าเลือดบ่ต้องใส่หลายพอเฮาให้มันเข้มข้นจ้า
นี่แหละครับผมให้มันเข้มข้นคือ ข้นหน่อยเกลือกต้มหรืองัวหน่อยเกลือกต้มนั่นเองครับผมนั่นแหละครับผมเริ่มเกลือกแล้วครับผม
จ้า นี่แหละ
เริ่มเกลือกแล้ว
จ้า ชิมก่อนมานี่จ้า
งัวน้อยเกลือกต้มที่มึงเนอะเป็นจังไดได้รสชาติหรือยังไงแม่
อือหือ
โอเคเลยมันบ่
สะใจวัยรุ่นจ้ะ
โอเคครับผมหอมใส่ลงไปครับผม
ไป
เรียบร้อย
จัดจานมานี่เฮา
จัดเลยผมแม่
จ้า
เสือย่างครับ เนื้อเสือนะครับผมเนี่ย แซ่บ ว้าว นี่ครับผม เนื้อเสือต้องแบบนี้นะครับเด้อท่านผู้ชมครับผม โอ้โหสุดยอดครับผมเสือก็เรียบร้อยแล้วครับผม อูไส้ขอดก็เรียบร้อย โอ้โหน่าเกลียดตมครับผม
โอ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋ว แม่มานี่
เสือย่าง อันนี้
มานี่
อุไส้ขอดจ้ะ
โอ้โห
ยังเหลือน้ำตกนะคุณแม่นะกับเสือสะดุ้งไฟ
น้ำตกกับเสือสะดุ้งไฟจ้ะ
โอ้โห
ครับผมครับ
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว เอาแล้วนะ
จัดเลยครับผมจัดเลยจัดเลยครับผมจัดเลย
จัดเลยนะไม่รอละ ใช่ อร่อยมากๆ
เดี๋ยวเคยกินไหมรสชาติแบบนี้
อร่อยมาก แจ๋ว โอ้ยมีความสุขเหลือเกินเนาะ นี่ โอ้ดูนี่ นี่จิ้มต้องจิ้มนี่ดูนี่
อืม
จับร้อย เดี๋ยว
อันนี้ยิ่งอร่อยมากเลย
คนจังหวัดไหนเนี่ย <laughs> เออ เออ
เอา ถูกใจ
นึกว่าคนอีสานนั่นเนี่ยดูกิน้เนี่ย
โอ ยกินนี่กว่าคนอีสานเนี่ย
เหรอ
ไม่ต้องห่วง
อ๋อ
ชอบ ชอบครับ
แล้วมาทำอะไรอยู่แถวนี้ครับผมหรือมาธุระปะปังกัน
มาเลยครับ
มากินด้วย
ดิ่งมาเลยครับ
โอ้โหขอบคุณมากครับผม
มาตามหาร้านยายนงนายฮ้อยเผือก
วันนี้วันว่างหรือยังไง
ครับ
อ๋อครับผม
ต้องมากินให้ได้
หนุ่มเคยกินไหมอย่างเงี้ยรสชาติอย่างเงี้ย
เจอไหม
อ๋อรสชาติอีสานแท้ลูก
นี่นะไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวจิ้มเปล่าๆน้ำจิ้มแจ่วร้านนี้เนี่ย เดี๋ยว แนะนำเลยครับแนะนำ นะครับ ร้านนายฮ้อยเผือก นะ มาครับผ่านไปผ่านมาต้องมากินให้ได้ ดูเนี่ย มีความสุขที่สุดครับ
อันนี้
ลองดู
งัวน้อยเกือกต้มลูก
ลองไปปากป๊บนี่ เป็นไง แจ๋ว
อีกหนึ่งเมนู
โอ้โห
น้ำตก
มางี้มางี้ มางี้มา
สมคำล่ำลือเนาะอร่อยมาก
มางี้มางี้ ไม่ร้อน สุดยอดของความอร่อย
และกว่าจะขับรถมาถึงนี่กินข้าวหรือยังเนี่ย
ยังครับ
ยังเลย
อย่าไปกินต้องมากินนายฮ้อยก่อน
เดี๋ยวดิ่งมาเลยขอบคุณครับขอบคุณครับ
อาหารเช้า
อาหารเช้าเลยลูก
ครับ
ป๊าบ
ผมคำล่ำลือ มัวแต่ดู ติดตาม ไม่เคยคิดว่าจะอร่อยขนาดนี้ ผมยกให้เลย
ครับ
ที่หนึ่งอร่อยมาก ครับ
แบบบ้านๆเรา
ร้านนี้ อร่อยจริง
ลูกเต๋า
เน้นๆเป็นไง อร่อย
น้ำจิ้มเป็นไงได้เรื่องไหม
โอ้โห มันต้องแบบนี้ น้ำจิ้ม
ขาดเหลืออะไรบอกนะครับ
นะน้ำจิ้มต้องแบบนี้ ที่หนึ่ง อร่อยจริง กินแล้วมันต้องให้กินมีความสุขแบบนี้ นะ กินไปไม่ใช่มองหน้ากันไปไม่เอา มันต้องกินไปแล้วก็มีความสุขแบบนี้เนี่ยดูเนี่ย
คนค้าขายได้เห็นลูกค้ากินอร่อยๆนี่ดีใจครับผม ดีใจครับขอบคุณมากๆเลยครับ
ครับ ติดตามมานานเพิ่งได้กิน ของอร่อย แบบนี้
อันนี้ก็อร่อยนะ
ปิดท้ายด้วยเสือสะดุ้งไฟ ดู เสือสะดุ้งไฟ ลองดูใครจะประเดิมคนแรกอ่ะ
ผมเนี่ย จะรอทำไมอ่ะ
เนื้อจะนุ่มไหมดูดิ
ดูนะดูนะ ลอง
อันนี้ต้องลองนะเสือสะดุ้งไฟ ชิ้นใหญ่ๆ
ตับหวานหวาน เนื้อหวานหวาน เดี๋ยว ท่านไหนไม่พอสั่งเลย สั่งเลย
กินตามสบายครับกินตามสบายเลยสั่งได้เลยครับผม
สั่งเลย
กินให้อิ่มกินแล้วคิดถึงกันครับผม ปกติของคนอีสานมาเรากินแล้วต้องคิดถึงกัน
ผมท้าเลย
วันหน้าจะต้องมาอีก
ถูกต้อง มีหนึ่งต้องมีสองมีสองต้องมีสาม
ครับผม ครับ
ต้องมา
ครับ
ไม่มาถือว่าพลาด นะร้านนี้แนะนำเลย นายฮ้อยเผือก
ข้าวก็นุ่ม
ข้าวมาจากสารคามครับผมข้าวนี้เป็นข้าว พี่สาวเอาให้ครับผมมาจากสารคามเขาช่วงกลับบ้านเขาเอามาให้ก็เลย
วัตถุดิบสดสด
ครับ
สะอาด นะ อร่อย มันจึงเกิดความหวานนะในตัว
เนื้อนะเราใช้เนื้อวัวบ้านครับผมไม่ใช่เนื้อวัวพันธุ์เป็นเนื้อวัวบ้านๆเรา
โอ้โห แจ๋ว
ไอ้พวก เนื้อวัวพันธุ์เราไม่เอา
ดูนะ อืม ครับ
อืม
เป็นไงละลายในปากไหมไส้
สมคำล่ำลือ
เราจะมาตุ๋นก่อนนะ ยังไงโอกาสหน้าอย่าลืมแวะมานะ
โอ้โหต้องมายังไงก็ต้องมา
มีเวลาว่างก็มาครับผม ครับผม
ไม่มาได้ยังไง เน้นเน้น
หวานอร่อย
ครับ
อ้าวเพิ่มน้ำจิ้มครับผมเพิ่มน้ำจิ้มให้ครับผม
มาโอ้โหแจ๋ว มันต้องเบิ้ล นัวนัว ครับ ครับ
เป็นไง
อร่อย
รส อร่อยนะครับเนาะ
แซ่บหลาย
กินได้นะ
โอ้โห
มาไกลขนาดนี้
อร่อย
<laughs> เป็นไงครับ
อร่อยมากมากมาก
อร่อยมากครับ อย่าร้องไห้นะครับผม <laughs> เหงื่อแตกแล้ว
เสือยังร้องไห้
ครับผม
ดูเนี่ยดูเนี่ย สมคำล่ำลือ อร่อยทุกผัด อร่อยทุกเมนู แนะนำครับนายฮ้อยเผือก มาให้ได้
เอาละครับผมขอบคุณครับผมที่แวะมานะครับผม
มาให้ได้ มาให้ได้
เห็นคนกินอร่อยผมก็ดีใจแล้วครับคนทำอาหารเนี่ยคือถ้าคนกินทางบ้านกินแล้วอร่อยอร่อยเราก็ดีใจครับผมนี่คือความภูมิใจของคนทำอาหารครับผม
นะมาให้ได้ มาให้ได้มาให้ได้
ขอบคุณนะครับที่แวะมาครับผมขอบคุณครับ
ครับผม
ดูแลสุขภาพกันทุกคนแหละครับผมขอบคุณมากๆเลยสำหรับ3คนจากลพบุรีครับหรือว่าสายโหดจากลพบุรีนั่นเองครับผม โอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบาย